สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ แอดมินก็พาทุกท่าน มาแนะนำให้ได้รับชมกับรถกระบะสวยๆ เช่นเคยเลยในทุกวันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์ไว้ทักทายแอดมินด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะทุกท่าน Toyota Vigo Smart Cab รถกระบะมือ 2 ปี 2011 ทรงหล่อๆนะคะ มาในราคาตัดค่ะ 179,000 บาท เครื่องยนต์เบนซิน 2,700 CC VVTi นะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ พวงมาลัยเป็น power แคปเปิดได้นะคะ กว้างๆค่ะทุกท่านพื้นที่ใช้สอยภายในนะคะ กว้างมากขึ้นลงสะดวกสามารถขนของใส่ได้สบายๆเลยค่ะ สวยงามตามรูปนะคะ คอนโซลสวยพวงมาลัย power กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ เชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินล้วนเลยค่ะ 9195 เติมได้หมดเลยนะคะ เน้นย้ำว่าเบนซินนะคะ แอร์เย็นภายในสวยไม่ช้ำคัสซีสวยทั้งเส้นไม่มีดามนะคะ รอนกระบะก็สวยแบบเดิมๆค่ะ ตัวรถทั้งคันนะคะ ของคันนี้ก็ได้สภาพแบบเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่มีผุด้วยค่ะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี ไม่มีกระตุกนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลเหยียบ100กว่าสบายๆค่ะทุกท่าน สีสันรอบคันก็ไม่น่าเกลียดนะคะ เอกสารครบค่ะ ราคาสามารถเจรจาต่อรองได้นะคะ คุยกันได้นะคะ หากท่านสนใจ 179,000 บาท รถคันนี้อยู่ที่สะพาน 6 อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ โทรไปคุยสอบถามกันได้ค่ะ สามารถติดต่อเจรจานัดหมายกันโดยตรงได้เลยนะคะ ทางด้านของแอดมินก็เพียงแนะนำให้ท่านได้ชมกันเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ หากถูกใจยังไงแนะนำให้เดินทางไปดูตัวจริงด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ